ไงเจ
มันกระทืบเครื่องกู
ไม่มีไม่มีรอยกระทืบ มั่ว
เครื่องนี้นะเครื่องกูนะมันกระทืบไป
ที่มึงโดนแขวนใช่ปะล่ะ
เออมันกระทืบ
กูเหลือปวดหัวอันเดียว กูเจอแล้วอยู่โคตรไกลเลยกูจะวิ่งฝ่าไปได้ไหมเนี่ยเวลาคนมาช่วยกูแล้วเนี่ย
โอ้โหโดนแขวนโคตรไกลเลย
ล็อกกู
เฮ้ย
ไอ้นัดมาทางกูปะ
กูไม่เห็น กูโดนตาดำ
เจเจโดนไล่
ตีมั่วเครื่องนี่หว่านี่เครื่องกู
เอาเหรอ
ดีอะไรสัตว์โดนไม้กูไปดิ
เจเปไม้หมดแมปเลยนัด
ช่วยกูด้วย เฮ้ยเพิ่มช่วยแล้วช่วยช่วยแล้ว
กูไม่วนแล้วกูไม่รอวนแล้วกูไม่รอวนแล้วเอ้ยโทเทมไฟอยู่ตรงนี้เพื่อน
เฮ้ยกูจะระเบิดปล่อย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 หัวกูจะระเบิดแล้วเพื่อนปล่อยดิเพื่อน
โทเทมไฟอยู่ตรงนี้
อะไร
โทเทมไฟอยู่ตรงนี้
วันโนวัน
ทุกคนโทเทมไฟอยู่ตรงนี้
ทันปะวะหัวกู
เฮ้ยโห เจกูปั่นใกล้เสร็จแล้วเนี่ยอ้อมไปดิ
กูโดนกูโดนกูโดนอยู่ กูวนอยู่กูวนอยู่
กูจะตายแล้ว
วน วนกว่าเกินกว่าใครใจจะจนจะพาสุธาเออเรียบร้อยแม่งวิ่งเร็วเกิน <laughs>
ทันปะวะ
เย้ย เย้ยตีมึงมาปั่นข้างเครื่องกูไอ้ข้างกูเลย
ทันปะวะ ทันปะวะ ทันปะวะอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหเฉียดเจียวเชี่ยได้ไฮไลท์แล้ว <laughs> แม่งเอ้ย
โทเทมไฟอยู่ตรงนั้น
โนวันปะวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ให้เพื่อนเปิด
แต่กูมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
นี่เพื่อนเปิด
แม่งเห็นกูโนวันยังไงอุ้มกูอุ้มกูแทงหลังยังอยู่อุ้มกูดีมาก
มีใคร มีใครไปช่วยกูอยู่บ้าง